สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ5สัญญาณเตือนออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำหรือว่าภาวะขาดออกซิเจนนะครับเป็นภาวะที่ร่างกายของเรามีออกซิเจนในร่างกายต่ำลงนะครับโดยปกติแล้วร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อนะครับอวัยวะต่างๆในร่างกาย เวลาทำงานนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนครับหากออกซิเจนในร่างกายต่ำลงนะครับพวกอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะทำงานบกพร่องไปนะครับอาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นการสังเกตสัญญาณเตือนหรือว่าอาการเตือนจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าออกซิเจนในเลือดของคุณต่ำแล้วจะได้รีบไปโรงพยาบาลนะครับสำหรับวิธีการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับใครที่ยังวัดไม่เป็นลองคลิกไปฟังกันดูครับแต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างที่เป็นตัวเตือนเป็นตัวบอกครับว่าออกซิเจนในเลือดของเราต่ำแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ สัญญาณที่ 1 หอบเหนื่อยนะครับ ข้อนี้เป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วครับว่าร่างกายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อหรือว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยเวลาทำงานนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนในการทำงานครับ หากออกซิเจนในเลือดต่ำลงนะครับ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้แย่ลงครับ ส่งผลทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นครับ บางคนก็จะมีอาการหายใจไม่อิ่มนะครับหรือว่ามีอาการเหนื่อยง่าย ออกแรงเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันได หรือว่าบางทีบางคนเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำก็เหนื่อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่าออกซิเจนในเลือดของคุณอาจจะต่ำแล้วก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 2 วูบเป็นลมนะครับ เมื่อออกซิเจนในเลือดของเราต่ำลงนะครับ ก็จะทำให้สมองของเราขาดออกซิเจนครับ ส่งผลทำให้มีอาการวูบเป็นลม หรือว่าบางคนเนี่ยหมดสติได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาใครที่มีอาการวูบเป็นลมโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ อาจจะต้องคิดถึงภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นวูบนะครับ เป็นลมบ่อยๆ แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คร่างกายนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าจะได้ทำการรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 3 มือเท้าเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าออกซิเจนในเลือดของคุณอาจจะต่ำลงแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเลือดของเราจะมีทั้งเม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดขาวนะครับ ซึ่งเม็ดเลือดแดงนะครับมีหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนไปตามเนื้อเยื่อไปอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราครับ เมื่อมีปัจจัยอะไรมากระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบปอดติดเชื้อหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ร่างกายของเราได้ลดลงออกซิเจนก็จะลดลงครับ ส่งผลทำให้มือเท้าของเราเนี่ยเย็นมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีอาการมือเท้าเย็นจู่ๆมือเท้าเย็นขึ้นมานะครับ ก็ให้สงสัยภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วก็ได้นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าให้พบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 4 หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับ โดยปกติแล้วหัวใจของเรามีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เมื่อเลือดของเรามีออกซิเจนที่ต่ำลงนะครับหัวใจก็จะพยายามเต้นให้เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับเพื่อสูบฉีดเลือดแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายของเราให้เพียงพอนั่นเองครับจึงทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วขึ้นมาครับโดยปกติเนี่ยหัวใจควรเต้นอยู่ระหว่าง 60-100 ครั้งต่อนาทีขณะที่เราพักนะครับแต่ถ้าใครหัวใจเต้นเร็วมากกว่า 150 ครั้งต่อนาทีขึ้นไปแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับเป็นสัญญาณอันตรายครับว่าเต้นเร็วจนเกินไปแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเช็คครับสัญญาณที่ 5 ตัวเขียวนะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่าภาวะไซยาโนซิสนะครับเมื่อร่างกายของเรามีภาวะพร่องออกซิเจนหรือว่าออกซิเจนในเลือดต่ำลงนะครับก็จะทำให้บริเวณมือนะครับบริเวณปลายเท้าปลายมือของเราครับมีอาการเขียวขึ้นมาบางคนปากเขียวบางคนปากม่วงคล้ำขึ้นมานะครับอันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจนแล้วควรรีบไปพบแพทย์ครับและนี่คือทั้งหมด 5 สัญญาณเตือนนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าออกซิเจนในเลือดของคุณต่ำแล้วนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่า 5 สัญญาณนี้มีอะไรบ้างครับสัญญาณที่1นะครับมีอาการหอบเหนื่อยสัญญาณที่2วูบเป็นลมหมดสตินะครับสัญญาณที่3มือเย็นเท้าเย็นสัญญาณที่4หัวใจเต้นเร็วผิดปกติและสัญญาณที่5ครับมือเขียวเท้าเขียวหรือว่าปากเขียวนะครับหรือว่าเรียกว่าภาวะไซยาโนซิสนั่นเองครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับหากมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่หมอหมีกล่าวไปนะครับควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปนะครับหากใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปกดติดตามกันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย